KruJazzGameTV.
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะฮะยินดีต้อนรับสู่รายการ KruJazzGameTV ครับ วันนี้พบกับแคจู KruJazz อีกแล้วนะฮะ วันนี้ก็อยู่ในเกม Star Wars The Force Unleashed ใช่ไหมฮะ น่าจะใช่ <laughs> ซึ่งถ้าผมจำไม่ผิดเนื้อหามันน่าจะเป็นช่วงระหว่างภาค ใช่ไหมฮะ ช่วงระหว่างช่วงภาคภาคสี่นะ ช่วงช่วงภาคสี่ช่วงภาคสี่ภาคห้าใช่ไหมฮะ ถ้าผิดพลาดเลยขออภัยด้วยนะ ผมลองเล่นไปนิดนึงแต่เดี๋ยวจะเล่นใหม่ครับ โอ้แต่มันมีโหมดอื่นด้วยนะ เล่นโหมด Sith Warrior แล้วกันนะครับ มันเล่นผ่านมานะ อ่าขอโทษทีเนื้อหาตรงตรงข้อความมันขาดไปนิดนึงเพราะว่าเมื่อกี้อยู่ฮาร์ดดิสก์ก็เต็มนะฮะ อันนี้เป็นเวอร์ชันที่มัน port มาลงในเครื่อง pc นะครับผม โอ้ยดาร์ธเวเดอร์ ดาร์ธเวเดอร์ ว้า กดอะไรบ้างไม่รู้ครับ ผมก็เดาๆเอา นี่ป้องกัน อ๋อเครื่องดาบ เครื่องดาบกับอะไรอ่ะ อ๋อ กับระเบิดพลัง อยากให้แบบดาร์ธเวเดอร์พุ่งไปเลยได้ไหม อันนี้ผมใช้จอยเล่นนะครับ ฟันพวกเดียวกันได้ด้วย กระแทกทีเดียวเลย อือ <laughs> โอ้มันยิงจากไหนเนี่ย โฮลิ่งบี ชาร์จพลัง คลื่นเต่า สถานฟ้า โอ้โห พี่ดาร์ธเรา อย่าสงสัยว่าทำไมเสียงในเกมเบานะครับ เพราะว่าผมกลัวลิขสิทธิ์เพลง <laughs> ผมกลัวลิขสิทธิ์หลายอย่างเลย เขาบอกเสียง แม้แต่เสียงลมหายใจดาร์ธเวเดอร์ยังมีลิขสิทธิ์อ่ะ ผมเลยต้องเบาให้น้อยที่สุดนะฮะ ตอนนี้พี่ดาร์ธกำลังเดินทางไปเพื่อที่จะ เขาเรียกว่าอะไรนะ กำจัดเจไดฮะ โอ้โห พลังฟอร์สพี่แกเหลือล้น อีอี อี ไม่ต้องไปถึงเลย ไม่ต้องไปถึงตัวเลย มีอะไรครับ เสียงอะไรตุ้ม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  ดาร์ธเวเดอร์เราโหดอยู่แล้วครับ ฆ่าพวกเดียวกันซะงั้น ตกไปซะตกไปเลย โอ้ดูครับฉากอลังการยิ่งใหญ่ เอาเป็นอะไรกันนะ ชั่ว เรียบร้อยครับ นี่นี่นี่เป็นไง ผักซะ โอ้โหดูครับ ยิ่งใหญ่มาก ก็ดูก่อนนะถ้า game มันไม่โดนลิขสิทธิ์ก็ ผมก็จะ cast ต่อนะฮะ แต่ถ้ามันโดนลิขสิทธิ์ก็อาจจะต้องหยุดเนาะ <laughs> ไม่ค่อยได้ cast นานนะครับช่วงนี้เพราะว่าไม่ค่อยว่างเลย นี่กระแทกหลังคาเป็นไงมึง ลิอาจจะกระโดดมาหาเรานะฮะ นี่ใครนี่ใครพี่ดาร์ธนะเว้ย อืม ตายซะ เอ้าล้มล้มล้ม ล้มล้มอย่างเดียวไม่พอมันต้องกระเด็นด้วย เดินช้านะดาร์ธเวเดอร์เนี่ย แล้วภาพมันยับยังไงงับอย่างนั้นเลยนะ เห็นเขาบอกมันมี mod mod แก้นี่ด้วยนะครับ mod แก้เรื่องภาพ ให้มันสวยขึ้นเดี๋ยวเราผมไปศึกษาดูก่อนว่า ทำยังไงนะ กระแทกซะจบ จัดการด้วย มันจำได้ไง stormtrooper คนไหนเป็นคนไหน เบอร์อะไร ไปดูใครไปดูหนังไหมยังครับ ถ้าดูหนังแล้วตอนภาคล่าสุดเนี่ยนะ The Force Awakens อะไรเนี่ย ผมอ่านถูกปะวะ หรือว่า Awakening วะ ไม่รู้จำไม่ได้แล้ว ก็จะเห็นว่า โอ้ ตัวละครเอกของเราที่เป็น คนดำนะก็ มี number เรียกนะฮะ โอ้โหโคตรเท่เลยพี่ดาร์ธ ตอนเด็กผมชอบมากเลยนะดาร์ธเวเดอร์เนี่ย พ่อเคย ซื้อแก้วน้ำโรงหนังนะครับ เป็นรูปดาร์ธเวเดอร์ โอ้โหโคตรสวย ที่แบบเป็นตุ๊กตาดาร์ธเวเดอร์อยู่ข้างบนนะครับ เอออย่าหาเรื่อง อย่ามีปัญหากับเราดีกว่า เรียบร้อย อ้าวอ้าว หาเรื่องนะหาเรื่อง หาเรื่องหาเรื่อง หาเรื่อง บายบาย โอ้พี่ดัตเลือดเพิ่มเองได้ด้วยโหดมาก ไม่หรอกครับมันเป็นโหมดเริ่มต้นมันเป็นโปรล็อกของเรื่อง เอ้า อีถ่ายไฟเตอร์ ฉันจะฆ่าปาเกตด้วยปืนอวกาศ โอ้โหโอ้โห นี่เป็นไง อืมล่วงไปซะ เราก็อย่าล่วงนะ พักไปพักไปมักง่ายครับมักง่าย เราเล่นระบบมักง่ายอย่างเดียว ฟอสหมดแล้วก็โจมตีเอา ไปมักง่ายมักง่าย อย่าไปสู้ครับเสียเวลาอย่าไปสู้ พักไปพักไปพักไป พักไปพักไป ตัวไหนผลักไม่ได้ก็ฟันเอาฮะ เสียวตกจังเลยเนี่ยฮะ โอ้เยอะนะไอ้พวกเนี้ย แล้วฮันโซโลเขาไปสนิทได้ยังไงนะไอ้พวกเนี้ย คุยกันรู้เรื่องเลยนะ อีมีแทงด้วย เออเออ เจอดาบลำแสง อือเป็นไง แทงตีนตายห่าเลย <laughs> แม่งโดนแทงตีนตายครับโอ้ยโอ้ยโอ้ย เสือกกระโดดมาทำไมกระโดดมาทำไม กระโดดมาทำไม ปาดาบซะเลยครับ ฟัน ผลักไป ผลักไป อบูเกน <laughs> เกมนี้แม่งแบบหลักการฟิสิกส์นี่ไม่ต้องใช้เลยนะ ไม่เป็นไรครับพลังฟอสนับเป็นฟิสิกส์ไม่ได้ครับ มาเยอะมาเยอะ มาเยอะอบูเกนอีกรอบหนึ่ง แน่แน่แน่หาเรื่อง อ้าว นี่ เป็นไง มาแล้วครับ ถึงแล้วครับบ้านเจไดที่เราจะมาฆ่านะฮะ
Lord! Whatever you want, you won't find it here!
Cannot disguise yourself from me, Jedi.
Turn back!
นั่น ไล่กลับไปด้วยนะมึงไม่กลับเว้ย มาขนาดนี้แล้วกูจะมาฆ่ามึงเนี่ย นี่ อี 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 อะอะไรวะ You are lightsaber lock พัด X win lock อ๋อกด X กด X กด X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  อืม อืม โอ้โอ้ ป้องกันอี อือโดนโดนโดน โอ้ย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  นี่ เฮ้ยมันหลบว่ะ หลบเหรอหลบเหรอ ต้านต้านอืม อี อืออือ โลกเจไดนะฮะ หรือเจไดที่หลบหนีมานี่เอง จริงๆเจไดแล้วจริงๆเจไดก็ต้องใช้ชีวิตแบบว่า สันโดษนะครับผมแต่ว่าเจไดคนนี้ไม่สันโดษนะ เจไดคนนี้มีลูกนะฮะ เฮ้ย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  อือ อีมึงเอาดาบกูไป อืออืออือ ไอ้ละไอ้ละ นี่นี่เป็นไงเป็นไง กูกันฟอสมึงกูกันฟอสมึง เอาดิเอาดิ อีโอ้โหโอ้ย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  โอ้ยโอ้ยโอ้ย แม่งโหดแม่งโหด โอ้ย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  อี <laughs> แทงโอ้เป็นไงล่ะ ปึ๊บ บี บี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  เออ เออ เออจะเหลืออะไร บึ้มโอ้อาบูเคนเข้าบ้านไปแล้วครับ เอาครับ โอ้โห
I sense someone far more powerful nearby. Where is your master?
The dark side has clouded your mind. You killed my master years ago.
อ๋อ เหมือน
Then now you will share his fate.
เหมือนตามหาอาจารย์ของคนนี้นะฮะ เอ้าดาบโดนดึง เช็ดโด
A son?
Run!
โอ้ยตายเลย เด็กคนนี้มีพลังดึงดาบ lightsaber ออกจาก
Lord Vader.
ดาร์ธเวเดอร์ได้ด้วยนะฮะ อ้าว อ้าว
Come with me. More will be here soon.
อ๋อ เอาเด็กคนนี้ไปเลี้ยงนั่นเองนะฮะ โอ้โหสายตาเข้มขึ้นเยอะ
You were weak when I found you. Now your hatred has become your strength.
หน้าตาดูอุจาดขึ้นเยอะ
At last, the dark side is your ally.
นี่แต่งตั้งอัศวิน
Rise, my apprentice.
What is your will, my master?
Your training is nearly complete. It is time to face your first true test.
Your spies have located a Jedi?
ก็เหมือนจะให้เราทดลองนะฮะ
Yes, Master Rahm Kota.
โดยการ เป็นการฝึกแรกของ
He's attacking a critical Imperial shipyard.
เรานะ
Destroy him and bring me his lightsaber.
I shall leave at once, Master.
นะ ให้ฆ่าเขาแล้วทำลายเขาด้วย lightsaber ของเจ้า
The Emperor cannot discover you. Leave no witnesses. Kill everyone aboard, Imperials and Kota's men alike.
As you wish, my master.
เอามาฝึกให้เป็นด้านมืดนั่นเองนะฮะ ด้วยพลังที่คนนี้มีอยู่นะ เยสโอบิวัน อ้าว อ้าว โถ่เอ้ย
Ah, Master! Another excellent duel!
หุ่นยนต์ นี่เอง
Proxy, you did catch me by surprise.
<laughs>
I haven't fought that training program in years. I thought you'd erased it.
<sighs> I'd hoped that using an older training module would catch you off guard and allow me to finally kill you. I'm sorry I failed you again.
มันไม่มีซับ ให้ดูครับ
I'm sure you'll keep trying.
มันมีซับให้ดูพอจะอ่านได้ บ้าง
Yeah, but do me a favor. Don't ambush me anytime.
อ้าว โอ้ แอบปิ๊งสาว
Yes, why are we whispering?
Shh, who's that?
Ah, yes. Your new pilot has finally arrived, Master. Accessing Imperial records.
อ้าว เปลี่ยนร่าง
Captain Juno Eclipse, born on Corulag, where she became the youngest student ever accepted into the Imperial Academy. Decorated combat pilot with over one hundred combat missions, and commanding officer during the bombing of Kalos.
หุ่นยนต์ตัว นี้ดีไปนะฮะแม่ เปลี่ยนร่างเป็นใคร ก็ได้
Handpicked by Lord Vader to lead his Black Five Squadron, but later reassigned to
มันจะติดลิขสิทธิ์ ตรงไอ้นี้ปะเนี่ย ตรงวิดีโอด้วยเหรอ
Is there a psychological profile in there too?
อ้าว <laughs>
Actually, yes. But it's restricted. Oh, Master, I can tell you she's going to be impossible to reprogram.
Do you know why you're here?
Yes, my orders are clear. I'm to keep your ship running and fly you wherever your missions require.
Did Vader tell you that he killed our last pilot?
No. But I can only assume that he gave Lord Vader good reason to do so.
ชุด ชุด รู้สึกชุด ชุดผู้หญิงคนนี้จะดูแปลกสุด นะ
Let's hope so. I'm sick of training new pilots.
เท่าที่ผมดู Star Wars ผมว่านักบิน หรือ อะไรที่เป็นผู้หญิงเนี่ย
What have you done to my ship?
ชุดไม่เหมือนคนนี้เลยนะ
I've uh, taken the liberty of upgrading the Rogue Shadow's sensor array.
นี่ จงใจเปิดไปนิดนะมึงเนี่ย
Now you'll be able to spy on any suspect ships within the entire system. You are one of Vader's spies.
You don't need to know anything about my missions except where I'm going. Now, I need to jump to Nar Shaddaa.
น้องผู้หญิงคนนี้อยากรู้ว่าเราคือ
Can you handle that?
ใครนะ แต่ว่าเราก็
Of course.
เหมือนกับเราพูดไม่ได้เหมือนกันนะ เพราะจริงแล้วตัวเราคือเวเดอร์เก็บไปเรียกเป็นความลับนะฮะ เพื่อที่จะได้แบบเอามาใช้พลังโอเคครับผม เดี๋ยวตรงนี้มันสอนเนาะ งั้นเดี๋ยวไว้เรามาดูต่อตรงโปรล็อกที่ว่าไอ้นี่แล้วกันนะฮะ ไหนๆก็ไหนๆละ เอาฝึกซะหน่อยแล้วกัน อืม อ๋อ สูงขึ้นลง Excellent my master นี่ โอ้ เล่นกับจอยแม่งเล่นง่าย เล่นง่ายกว่าเมาส์อีก อ๋อ ถ้าโดนข้างหลังนะครับถึงจะนี่ อืม โอเค เดี๋ยวไว้เท่านี้ก่อนนะครับ แล้วคราวหน้าเรามาต่อกันกับ ช่วงต่อไปนะฮะของ Star Wars นะฮะ เดี๋ยวผมไว้เท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ